สวัสดีค่ะ สวัสดี FC อีหล่าน้อย สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC พลังเงียบทุกๆ คน ป๊าด พี่น้อง ลูกสาวพ่อใหญ่โจ คือมีแต่ผู้เป็นตาฮักแท้พี่น้อง มีแต่ผู้เป็นตาฮักตาแพง ตาเอาะตาแอะอยู่ ป๊าด ลูกสาวบ้านนี้มีแต่ผู้งามๆ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ป๊าด อยู่ได้หมู่หลายแท้บัดเนี่ย รุ่นเดียวกันเลยบัดเนี่ย ใครเป็นพี่
ฝากนางเอกน้อยนำเด้อจ้า
ว้าย ผู้ใดเป็นพี่ นางเอกใหม่บ่จ้า ป๊าด ลูกสาว ลูกสาวพ่อโจแม่
เป็นจั่งใดพ่อๆ แม่ๆ ลูกสาวบ้านนี่มีแต่ผู้ตาฮักเนาะ มีแต่ผู้งามๆ ลูกสาวพ่อใหญ่โจ ลูกสาวใหญ่ ลูกสาวหล้า มีแต่ผู้ตาฮัก วัยท่อกัน วัยไล่ๆ กัน ห่างกัน 2 ปี 3 ปี เอื้อยใหญ่ น้องเล็ก มีแต่ผู้เป็นตาฮักเนาะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ กลมเกลียวสามัคคีกันดีคักบ้านนี่ โอ้ย เห็นแล้วก็อบอุ่น ดีใจนำพ่อบ้านเพิ่น ผู้ปกครองบ้านสาวน้อยเพิ่นเนาะ เห็นลูกสาวมีแต่คนตาฮักตาฮัก พี่น้องว่าบ่ FC ว่าคือกันบ่ เออ เด็กน้อยมีแต่คนตาฮักตาฮักอีหลี อีหล่าก็ตาฮัก น้องใหม่ก็น่าฮัก ก็เอ็นดูพี่ นับถือพี่ โอ้ เห็นแล้วก็อบอุ่น บ่ว่าสิเป็นลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็แบบฮักกลมเกลียวกันดีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วรู้สึก เออ ดี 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 เด็กน้อยมาทำมาหากินเนาะ มีความฝันเพื่อสิไปเลี้ยงครอบครัว ทุกคนก็มีความฝัน มีความหวัง ก็อยากได้อยากดีคือเอื้อย เห็นเอื้อยเฮ็ดก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเลี้ยงดูครอบครัวจั่งซี้แหมพี่น้อง 13 ปี 13 ปี คิดได้ก็ โอ้ โอเค นับถือเด้ นับถือเนาะ น้องๆ เนาะ เด็กสมัยนี้เก่งอีหลี ทุกคนก็มีความฝันเพื่อที่สิอยากให้ครอบครัวมีอยู่มีกินจั่งซี้แหม แต่ว่าแต่ละคนมากับพื้นฐานมันก็บ่คือกัน เพราะฉะนั้นก็ฝึกฝนไปเด้ออีหล่าเด้อ ให้เอื้อยเบิ่งเอื้อยเป็นตัวอย่าง คือจั่ง พี่วัดเพิ่นบอกตั้งแต่มื้อปฐม มื้อคุยกับน้องในลำเพลินโชว์นั่นแหละ ให้เบิ่งอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง ว่านางมาจั่งใด นางเป็นจั่งใดกว่าสิดังบัดนี้ ว่าชีวิตคนมันบ่คือกัน เขาว่า เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ คนเดียวนี่แหละ มามื้อแรกก็ดังเลย แล้วก็ดังเลย เพราะฉะนั้นคือประพฤติตนให้ดี เพิ่นว่า พี่วัดศิวดลสอนน้องๆ ก่อนหน้านี้เคยแอดได้ลงไว้แล้ว ว่าให้เบิ่งอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง ว่าเฮ็ดจั่งใด การวางโต การจั่งใดจั่งซี้นะ แล้วก็แบบบ่ต้องไปเลียนแบบไผ ให้เฮ็ดเป็นโตของตัวเอง เห็นภาพแล้วเด็กๆ แบบสนุกสนานกลมเกลียวฮักเกลียวกันก็ดีใจนำบอสโจ ดีใจนำพ่อใหญ่โจ มีแต่คนลูกสาวงามๆ นะเจ้าเนาะ มีแต่คนน่าฮักน่าฮัก ปีนี้ก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ทั้งวงหนึ่งวงสองนั่นแหละ มีพ่อผู้เดียวกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน เด็กน้อยก็มาตามฝัน ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเนาะ เพื่อคนข้างหลังที่อยู่ ก็ฝากไว้นำแหน่ วันที่ 18 มื้ออื่น กลุ่มปิด บัตรราคา 139 บาท ลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็มีรับเชิญเสียงวิหคเนาะ มีไอ้บอสนุก บอสนกกับบอสนุ แล้วก็น้องอาอาย แล้วก็ล็อบเตอร์ น้องคอปเตอร์ มามื้ออื่น ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรก็เข้าไปซื้อเด้อ ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม พี่น้อง มื้ออื่นมีโชว์ใหม่อีหล่านำ ลองไปซื้อบัตรไว้แต่เนี่ย ซื้อตอนนี้เลยแหละ มันยามถึงมื้ออื่นมันสิบ่ได้แหย่กัน มันสิบ่ แอดมินก็สิได้ดึงเข้ากลุ่มเลย โอเคนะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด็กๆ น้อยเห็นแล้วก็มีความสุขกับ ให้เด็กน้อยพวกนิวเจนรุ่นใหม่ เพิ่นมาหาตามฝันของเพิ่นก็ขอให้ประสบความสำเร็จ กับพี่น้องก็ฝากดูแลนำ FC หลายๆ คนก็ฝากเบิ่งแยงกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามไว้เลย กดกระดิ่งกิ๊งๆ กิ๊งๆ นำเด้อค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป โอเค สวัสดีค่ะ